สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมานั่งพูดคุยนะคะเกี่ยวกับหน้าไพ่ Ace of Cups ไพ่8ถ้วย สัญลักษณ์ของไพ่8ถ้วย คือการละทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง และการทิ้งสถานที่หนึ่งไปด้วยความผิดหวัง แม้จะมีความต้องการเข้ามาก็กลับทำเมิน ต่อไปจะอยู่ด้วยอุดมการณ์ แต่ยอมรับใช้ด้วยดีและทำด้วยความจริงใจ หรือเพื่อสายตาของสังคมเช่น ในกรณีครอบครัวหรือคนรัก การงานมั่นคงได้รับการสนับสนุนเป็นนักสังคมสงเคราะห์ การเงินฐานะดี ความรัก ห่างกันชั่วคราว หรือจากกันด้วยความเข้าใจ ถ้วยไม่ล้ม ถึงอยู่ก็อยู่ได้ในสังคมและลูกๆเพื่อหน้าตา เบื่อกัน สุขภาพ เครียด คิดไม่ตก คิดสับสน วกวน ป่วยใจ อาชีพเจ้าของกิจการของตัวเอง ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ